หลังถูกบีบให้ออกจาก Apple ในปี 1985 จ็อบส์ได้ก่อตั้งบริษัท NeXT Computer ซึ่งผลิตคอมพิวเตอร์สำหรับตลาดการศึกษาและธุรกิจ และยังได้ซื้อแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกจาก Lucasfilm ซึ่งต่อมากลายเป็น Pixar Animation Studios และประสบความสำเร็จอย่างสูงกับภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Toy Story ในปี 1997 Apple กำลังประสบภาวะวิกฤตอย่างหนัก จึงได้เข้าซื้อกิจการ NeXT และดึงสตีฟ จ็อบส์กลับมาเป็น CEO ชั่วคราว ซึ่งเขาก็สามารถพลิกฟื้น Apple ได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ทำให้ Apple กลับมารุ่งเรือง ซึ่งเขาได้รับค่าจ้างเพียง$1ต่อปี ทำให้เขากลายเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ได้รับค่าจ้างต่ำที่สุด จ็อบส์เชื่อในความเรียบง่าย เขานำแนวคิดแบบมินิมอลมาใช้ทั้งในดีไซน์ผลิตภัณฑ์ และการดำเนินชีวิต การแต่งตัว เสื้อคอเต่าสีดำ กางเกงยีนที่เขาใส่เป็นประจำ เขาต่อสู้กับมะเร็งตับอ่อนมาตั้งแต่ปี 2003 และเสียชีวิต เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2011 ขณะอายุ 56 ปี ผลงานของเขาไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่ผู้คนใช้ชีวิต สื่อสาร และเข้าถึงข้อมูลทั่วโลก เขาถูกจดจำในฐานะนักนวัตกรรม ผู้มีวิสัยทัศน์ และผู้นำที่เปลี่ยนโลก